ALTIS ร้องขอชีวิต Corolla Cross ราคาร้องว้าย ออปชั่นร้องเฮ้ย เตรียมกวาดยอด ก่อนฟังข่าวนี้นะครับ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ Toyota Motor ประเทศไทยได้เปิดตัว All New Corolla Cross ครั้งแรกในโลก กับการเป็นรถ SUV ของตระกูล Corolla และทางบริษัทก็ยืนยันว่ารถคันนี้เป็นรถระดับ C-Segment SUV นั่นเองครับ และนี่คือราคาจำหน่ายของ Corolla Cross อย่างเป็นทางการ 1.8 Sport ราคาเร้าใจมาก 959,000 บาท ราคาแนะนำนะครับ 1.8 Hybrid Smart 119,000 บาท 1.8 Hybrid Premium 189,000 บาท และ 1.8 Hybrid Premium Safety 1,199,000 บาท จะเห็นได้ว่าครั้งนี้ Toyota เล่นสงครามราคาขายอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคยถล่มราคาจำหน่ายใน Yaris ATIV เมื่อ 3 ปีก่อน ถ้าเทียบกับออปชั่นและขนาดตัวถังของ Corolla Cross ที่ยาว 4,460 มิลลิเมตร ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างถูกกว่าที่คาดคิดอีกนะครับ มิติตัวรถเขายาว 4,460 มิลลิเมตร กว้าง 1,825 มิลลิเมตร สูง 1,620 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,640 มิลลิเมตร ระยะ Ground Clearance หรือระยะความสูงจากพื้นดินถึงพื้นรถ 160 มิลลิเมตรครับ แนวคิดการพัฒนาของ Corolla Cross ก็คือ ความกระทัดรัดที่มาพร้อมกับความสะดวกสบาย Compact yet comfortable และความล้ำสมัยที่สะท้อนตัวตนของความภูมิฐานสำหรับชีวิตในเมือง Dignity Urban Work สำหรับกลุ่มเป้าหมายของ Corolla Cross ชัดเจนมากครับก็คือ กลุ่มครอบครัว ที่อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าอาจจะเป็นคนรุ่นเก่า ที่ต้องการรถยนต์ที่สามารถใช้ชีวิตอันมีค่ากับครอบครัว ในพื้นที่ปลอดภัยและมีความเป็นส่วนตัว รวมถึงบ่งบอกไลฟ์สไตล์เพราะมันเป็นรถ SUV ที่เป็นตัวแทนของความสดใหม่ในไลฟ์สไตล์ แล้วก็สามารถมอบความกว้างขวางอเนกประสงค์กว่ารถยนต์นั่งซีดานทั่วไป ขณะเดียวกันแบรนด์เนมยี่ห้อโตโยต้าก็สามารถมอบความคุ้มค่า ความทนทานในการใช้งาน และรวมถึงคาดว่าราคาขายต่อของ Corolla Cross น่าจะอยู่ในระดับที่ดี และอีกคำนิยามที่ Toyota ได้ให้ไว้ก็คือ การสะท้อนภาพลักษณ์ของยนตรกรรมที่มีความแข็งแกร่งสำหรับชีวิตในเมือง ที่มีรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวทรงพลังทำให้ผู้ขับขี่สามารถเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่ได้ ก็ถือว่าเป็นการโฟกัสกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเอามากๆของ Toyota เมืองไทยครับ ด้านฟังก์ชันเขาชูว่า Corolla Cross จะมีประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า พร้อมเซ็นเซอร์เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Activated และกล้องมองภาพรอบทิศทาง พร้อมมุมมองแบบ 3 มิติ Panoramic View Monitor นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับสถาปัตยกรรม โครงสร้างยานยนต์ใหม่ TNGA ที่เขาเคลมว่ามีสมรรถนะที่เหนือกว่า แล้วก็ควบคู่ระบบความปลอดภัยระดับโลกครับ จุดขายที่เป็นไฮไลท์ของ Corolla Cross เขาชูจุดเด่นถึง 5 จุดด้วยกันนะครับ ได้แก่ จุดแรกก็คือด้านการออกแบบที่เขาเคลมว่ามีความปราดเปรียวแต่ก็ดูแข็งแกร่งหรูหรา มาพร้อมกับหลังคามูนรูฟไฟฟ้า ว้าว ราวหลังคา ไฟหน้าและไฟท้าย LED ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ภายในห้องโดยสารก็มาสาดสีใหม่ด้วยสีแดง Terra Rossa นะครับ เป็นสีทางเลือก จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ MID ขนาด 7 นิ้ว ด้านจุดขายที่ 2 ขุมพลัง 1.8 Hybrid ประหยัดน้ำมันสูงสุด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ปล่อยก๊าซ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์แค่เพียง 98 กรัมต่อกิโลเมตร และเครื่องเบนซิน 1.8 ลิตร มีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง 15.4 กิโลเมตรต่อลิตร ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 150 กรัมต่อกิโลเมตร ข้อที่ 3 ความสะดวกสบายที่มีพื้นที่ด้านท้ายมากถึง 487 ลิตร ใหญ่โตนะครับ พร้อมประตูคู่หลังบานขนาดใหญ่ มาพร้อมประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เปิดปิดประตูท้ายแบบ Kick Activated เพิ่มความสะดวกสบายในการเก็บสัมภาระ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า มีระบบแอร์อัตโนมัติ Dual Zone พนักพิงด้านหลังปรับเอนได้ 6 องศา ซึ่งก็เป็นจุดขายสำคัญครับ พนักวางแขนด้านหลังพร้อมที่วางแก้วน้ำ ช่องระบายอากาศและช่องต่อ USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ด้านที่ 4 นะครับ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense อาทิ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัติ Lane Departure Alert with Steering Assist ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ พร้อมช่วยควบคุมรถให้อยู่ตรงกลางเลน Dynamic Radar Cruise Control with Lane Tracing Assist และระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beams รวมทั้งกล้องมองภาพรอบทิศทาง พร้อมมุมมองแบบ 3 มิติ Panoramic View Monitor ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ Rear Cross Traffic Alert และถุงลมเสริมความปลอดภัย SRS 7 ตำแหน่งครับ จุดขายที่ 5 สะดวกสบายไปพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ T-Connect เชื่อมต่อความสุขทุกเส้นทางนะครับ ภาพรวมถือว่าเป็นการขยับที่ยิ่งใหญ่เกือบจะที่สุดของ Toyota เมืองไทย เพราะดูทิศทางจากการสื่อสารผ่าน Press Release จะพบว่า Toyota เองก็รู้ดีว่าตลาดรถยนต์ SUV น่าจะกลายเป็นกลุ่มตลาดที่มีอัตราเติบโตสูงในเมืองไทย แล้วก็มีแนวโน้มว่ารถยนต์นั่งตระกูล Corolla Altis อาจโดนแย่งยอดขายโดย Corolla Cross ไปพอสมควร เนื่องจากพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ก็นับว่าเป็นการขยับฐานลูกค้าเก่าไปยังรถ segment ใหม่ที่ได้จังหวะพอดีทีเดียว แต่ถ้าถามว่า Corolla Cross จะไปแย่งยอดขายใครไหม ตอบยากนะครับ เพราะตลาด SUV มีปัจจัยในการซื้อที่หลากหลายเอามากๆ ถ้าถามว่าไปแย่งยอดขาย CX-30 HRV หรือ MG HS หรือ Nissan Kicks หรืออะไรก็ตามแต่นี่ตอบยากจริงๆ แต่ถ้าถามว่าไปดึงฐานลูกค้าที่เคยใช้ Corolla Altis มาก่อนนั้นเนี่ยจะทำได้ไหม ค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่า Corolla Cross น่าจะดึงฐานจาก Altis รุ่นเก่าได้อย่างแน่นอน เพราะยอดขาย Altis ปัจจุบันก็พิสูจน์แล้วว่า ฐานลูกค้าเก่าน่าจะรออะไรบางอย่างที่เหมาะสมกับพวกเขามากกว่าที่จะเป็น Altis โฉมใหม่นั่นเอง ยอดขาย Toyota Corolla Altis ตั้งแต่รุ่นหน้าหมูปี 2001 จนถึงปัจจุบัน แอดมินคาดการณ์ว่าน่าจะมียอดขายสะสมประมาณ 300,000 กว่าคันปลายๆ ลองคิดง่ายๆครับ แค่กว่าลูกค้าแบรนด์ Loyalty ในตระกูล Corolla หรือ Corolla Altis ประมาณ 10% ก็น่าจะได้ยอดขายประมาณ 30,000 กว่าคันแล้วนะครับ และนี่ยังไม่รวมยอดขายจากกลุ่ม New Gen Family และกลุ่มลูกค้าครอบครัวที่มีลูกอายุมากกว่า 10 ขวบขึ้นไป ถือเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีขนาดใหญ่มากๆในเมืองไทย เหตุผลสำคัญที่ทำให้กลุ่มลูกค้า Altis เดิมหันมาซื้อ Corolla Cross ก็คือ การขยับขยายไปสู่กลุ่มรถยนต์ไลฟ์สไตล์ของยุคใหม่ สำหรับกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่จนถึงวัยกลางคน อาจไม่ค่อยมีปัญหากับการซื้อรถพวกนี้เท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่เลือกรถสไตล์ SUV กันอยู่แล้ว แต่สำหรับลูกค้าวัยผู้ใหญ่มากกว่านั้น พวกเขาก็เริ่มอยากได้ SUV ที่ช่วยเพิ่มสีสันของชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นการมาของ Corolla Cross น่าจะตอบโจทย์พวกเขาได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วน MG HS ยอดรถ SUV ที่ขายดีในเมืองไทยจะกระทบไหม เพราะออปชั่นของ Corolla Cross นี่มันก็แย่งซีน MG HS ไปไม่น้อยเลย ต้องตอบเลยว่ารถ 2 คันนี้ target จับลูกค้ามันชัดเจนมากๆเลย ในกลุ่มของ MG HS จะจับตลาดกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ที่บ่งบอกภาพลักษณ์ของคนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่ต้องการบอกให้โลกรู้ว่าฉันประสบความสำเร็จจริงๆนะ อะไรประมาณนั้นแหละครับ เท่าที่ดูจากการสะท้อนในภาพยนตร์โฆษณา และรวมถึงดีไซน์ที่สะท้อนถึงพลังแห่งความสำเร็จนั่นเองครับ มิติตัวรถของ MG HS ก็ใหญ่ในระดับ CD segment ก็ประมาณ CRV กับ X-Trail หรืออะไรประมาณนี้แหละครับ ถือว่าเป็นรถที่มีมาตรในการเป็นเจ้าของพอสมควรเลย และด้วยความเป็น MG ที่มีการจัดเต็มออปชั่นเกินราคาทำให้ interior ของมันดูมีราคามากๆ แม้กระทั่งรุ่นล่างสุด ก็ถือว่ามี interior ที่ค่อนข้างงดงามเลยทีเดียว เท่าที่สังเกตนะครับ กลุ่มคนซื้อ MG HS จะเป็นลักษณะคนสำเร็จทำงานหนักมาเยอะเหมือนกัน อย่างเช่น ยูทูบเบอร์ล้าน sub ก็ซื้อ MG HS มาขับกันพอสมควร เพื่อบ่งบอกสถานะความสำเร็จของตัวเองที่ทำงานหนักมาอย่างนั้นนะครับ ส่วน Corolla Cross ไม่ได้สื่อสารเรื่องภาพลักษณ์ความสำเร็จ แต่ว่ามีการสื่อสารความเป็นรถยนต์ครอบครัวที่มีบุตรหลาน 8 ขวบถึง 10 ขวบขึ้นไปนั่นเองครับ มีความอบอุ่นในการใช้ชีวิต แล้วก็อยากใช้ชีวิตร่วมกับคนในครอบครัวให้ได้นานที่สุดนั่นเองครับ ก็ target ต่างกันเยอะเนาะ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ